ประโยคที่ว่า จงรีบเอาใจใส่ก่อนที่จะสุดปลายมือ ประโยคนี้ไม่ได้อยู่ดีๆคิดขึ้นมาลอยๆ หรือไม่ได้อยู่ดีๆคิดแคปชั่นคำคมเพื่อจะลงไปโพสต์ใน Facebook หรือ ไทม์ไลน์ส่วนตัว แต่ประโยคนี้มันมีที่มาจากการได้พูดได้คุยได้ฟังปัญหาของคนส่วนใหญ่ที่เขาเข้ามาปรึกษาเรา แล้วเกิดปัญหาในชีวิตก็เลยให้คำแนะนำไป จึงอยากนำมาเล่ามาแชร์เพื่อเป็นประสบการณ์ หรือเผื่อจะตรงกับชีวิตของใครบางคน จะได้รีบแก้ปัญหาก่อนที่จะสุดปลายมือ คนส่วนใหญ่เมื่อได้สิ่งใดมาแรกๆ ได้อะไรมาใหม่ๆ ไม่ว่าจะเป็นสิ่งของหรือผู้คนก็ตาม ได้ของรักของหวงที่หามานาน ได้แฟนได้เพื่อนที่เข้ากันได้ดี คุยกันรู้เรื่องทุกอย่าง ได้มาใหม่ๆ เราก็จะทนุถนอมเอาใจใส่ โดยเฉพาะผู้คนเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับอารมณ์ความรู้สึก แต่สิ่งของแตกต่างจากผู้คน สิ่งของแตกต่างจากผู้คนเพราะผู้คนมีอารมณ์ความรู้สึก คนเนี่ยจึงต้องเอาใจใส่อารมณ์ความรู้สึก ถ้าเราได้แฟนมาใหม่ๆ ได้เพื่อนมาใหม่ๆ โดยส่วนใหญ่เราก็จะทนุถนอมอารมณ์ความรู้สึกของกันและกัน จึงทำให้เกิดความเข้าใจประทับใจซึ่งกันและกัน เช่นอยู่ด้วยกัน คนหนึ่งออกไปทำงานตอนเช้ากลับมาจากที่ทำงาน วันนี้ทำงานเป็นยังไงบ้าง มีปัญหาไหม อย่าเก็บปัญหาไว้คนเดียวนะ พูดออกมาได้เลยนะ เราพร้อมรับฟัง คนอยู่ด้วยกัน พอเจอหน้ากัน พอถูกถามความรักความห่วงใย สัมผัสได้ถึงความรักความห่วงใย ก็รับรู้ด้วยใจว่า เอาวะ อย่างน้อย ปัญหาต่างๆที่เจอมา อย่างน้อยก็มีสักคนที่พร้อมรับฟังเรา พอได้พูดได้คุยได้ระบาย ก็พบทางออกด้วยปัญญา เพราะมีคนฟัง แต่เวลาพันผ่านเนิ่นนานไป ความเอาใจใส่ก็ลดน้อยถอยลงไปตามกาลเวลา นี่เป็นปัญหาของความสัมพันธ์ เนิ่นนานวันก็ไม่อยากทำแบบเดิม เพราะรู้สึกว่าจำเจซ้ำซาก จากที่เคยถามไถ่เริ่มไม่อยากฟังกัน เริ่มรู้สึกว่าปัญหาต่างๆ มันคือความเบื่อหน่าย เพราะเราเองก็มีปัญหาเช่นกัน เมื่อต่างคนต่างมีปัญหา สิ่งที่อยากทำคืออะไร ก็ต่างคนต่างก็อยากพูด เมื่อต่างคนต่างอยากพูดมันก็เหมือนต่างคนต่างเปิดเครื่องส่ง ไม่มีใครเปิดเครื่องรับ แล้วเป็นยังไง สัญญาณมันชนกัน คนหนึ่งเปิดเครื่องส่งออกไป คนหนึ่งไม่เปิดเครื่องรับ ต่างคนต่างเปิดเครื่องส่งก็ชนกัน มันเหมือนการจูนกันไม่ติดคุยกันไม่รู้เรื่อง และสุดท้ายปัญหาที่ตามมาคือ ต่างคนต่างพูด แต่ไม่มีใครได้ยินเสียงของกันและกัน ปัญหาการเลิกราก็เลยตามมา หรืออาจจะไม่ใช่การเลิกรา บางทีอาจจะเป็นปัญหาใหญ่มากกว่าการเลิกรา เช่น ตายจากกัน แล้วยังไงล่ะทีนี้ เมื่อต้องตายจากกันสักวันหนึ่ง จะมาผิดหวัง เสียใจ ตำหนิตัวเอง กล่าวโทษตัวเอง เสียดายเสียใจ ที่ เมื่อได้ใช้ลมหายใจร่วมกัน ไม่ได้ทำสิ่งนั้น ให้มันเต็มร้อยให้มันเต็มที่ ให้มันประทับใจ ให้มันอบอุ่นในใจ พอกาลเวลาผ่านไป ไม่ว่ามันจะพัดพาเราห่างกันไกลด้วยเรื่องอะไรก็ตาม วันนั้นเราจะมาผิดหวังเสียใจขอโทษ หรือโทษตัวเองที่ไม่ได้ทำให้มันเต็มที่ บางที มันอาจไม่ทัน บางทีมันอาจสายเกินไป บางทีมันอาจไม่สามารถย้อนเวลากลับไปทำอะไรให้มันดีขึ้นได้ แต่ จะดีแค่ไหนล่ะ ถ้าวันนี้เราได้ทำให้มันเต็มที่ จะด้วยเหตุผลใดก็ตาม วันนี้ใครมีความสัมพันธ์ที่ดีอยู่ จงเอาใจใส่ เพราะเมื่อเอาใจใส่จะเกิดความเข้าใจ เมื่อเกิดความเข้าใจก็จะเห็นใจ เมื่อเห็นใจก็จะปลอบใจและให้อภัยได้ทุกครั้ง เมื่อทำเช่นนี้ได้เป็นประจำทำเช่นนี้ได้ทุกวัน เมื่อต้องจากกันไกล ไม่ว่าจะจากเป็นหรือจากตายก็จะไม่รู้สึกผิดหวังเสียใจ แต่จะภาคภูมิใจอยู่ในใจของเรา เพราะอะไร เพราะณวันที่เราได้อยู่ด้วยกัน เราได้ทำเต็มที่เต็มกำลัง จนถึงช่วงวาระสุดท้าย แม้จะต้องจากกันไกล แต่มันยังอิ่มอุ่นในใจ เพราะเราได้ทำเต็มที่แล้ว นี่แหละ ที่บอกว่าเมื่ออยู่ใกล้ก็ให้เอาใจใส่ เมื่อจากไปก็ถือว่าสุดปลายมือของเราแล้ว เพราะเราทำปัจจุบัน เต็มที่ที่สุดแล้ว ซีรีส์นี้มีพลัง EP นี้เป็น EP ที่ 3 แล้วนะ ผมเก่งกฤษศิลป์ตั้งใจทำซีรีส์นี้มีพลังขึ้นมา เพื่อให้กำลังใจกับเพื่อนๆทุกคน ที่กำลังรับมือจัดการกับสถานการณ์ที่ยากลำบากอยู่ณช่วงเวลานี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เมื่อเวลามีคลิปใหม่ๆ ที่ผมลงไป คุณจะได้เป็นคนแรกที่ได้ดู หรือคุณอยากให้ผมทำคลิปเรื่องอะไร ก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลย แล้วพบกันในซีรีส์นี้มีพลัง EP ที่ 4 แล้วพบกันขอบคุณครับ